สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมมุมแคคตัสกันค่ะ เนื่องจากว่ายิมโนของเรานะคะ เขาได้ออกดอกให้เราได้ชื่นชมอีกแล้วค่ะ ต้นนี้ดอกสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยของเขากันเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ยิมโนของเรานะคะ ตอนนี้ออกดอกสีขาวค่ะยิมโนก็จะมีสีขาว สีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็สีชมพูเข้มนะคะ แต่ของเราจะมีสีขาวค่ะ ต้นนี้ออกดอกหลายรอบแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดู แต่รอบนี้ถ่ายทันนะคะ วิ่งมาถ่ายนะคะ การดูแลเขาก็ไม่ยากนะคะ อันนี้เราใช้ปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆ เห็นเปลือกไข่ไหมคะ แล้วก็รดน้ำด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ M100 ค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงต้องรดให้เขาอาทิตย์ละครั้ง เพราะฉะนั้นแสงกับปุ๋ยนะคะ ให้ได้พอดีนะคะ เขาก็จะสมบูรณ์ออกดอกให้เราได้ชื่นชมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ให้เขาได้แสงเพียงพอนะคะ เขาจะออกดอกได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ ยิมโนก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ แต่ของเรามีพันธุ์นี้นะคะ ยิมโนเขียวธรรมดานะคะ แต่ถ้ายิมโนด่างเหลืองด่างส้มนะคะ อันนั้นจะสวยมากนะคะ ถ้าเขาออกดอกนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ และที่เรามีอีกต้นหนึ่งก็คือตระกูลนี้นะคะ พันธุ์นี้เลยค่ะ ยิมโนหัวสีนะคะ ยิมโนหัวสีตอนนี้ก็กำลังแข่งกันออกลูกให้เราเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาออกตุ่มออกหัวเพิ่ม ต้นนี้คือที่เรากราฟไว้นะคะ ก็จะเริ่มออกดอกด้วยเช่นกันนะคะ ติดลูกกันแล้วค่ะ ต้นนี้ก็สีชมพูก็แข่งออกลูกเหมือนกันนะคะ ออกตุ่มกันเต็มต้นเลยนะคะ ต้องทำการกราฟกันอีกแล้วค่ะ เราก็จะกราฟไว้หลายๆหัวนะคะ หัวที่สามารถกราฟได้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ 2-3 เซนนี้นะคะ สามารถเด็ดเอาไปกราฟได้เลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะกราฟนะคะ ลองทำดูได้เลยนะคะ เรามีคลิปที่เราทำกราฟยิมโนหัวสีไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆลองหาดูนะคะ กราฟไม่ยากค่ะ เพียงมีต้นแก้วมังกรนะคะ ทำเป็นต้นหัวของเขานะคะ แล้วก็เอาลูกของเขานะคะ มาตัดต่อเชื่อมต่อท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ให้ไว้ 7 วันเขาก็จะติดเลยค่ะ เป็นอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือเรากราฟไว้นะคะ เขาก็ติดลูกแล้วเช่นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ